สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็นการพาของบ้านปันยิ้มเรานะคะ ก็ไปแวะแห่งแรกก็คือวัดศรีสะทอง ตำบลศรีสะทอง อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ก็ได้เข้ามากราบบูชาพระราหู อสูรเทพแห่งสีดำ แล้วก็มีบรรยากาศรอบๆวัด ซึ่งก็มีความสวยงาม พอที่จะแวะเข้ามาดูความสวยงามสำหรับเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพรอบๆที่อยู่ทางหลังรูปปั้น เดินมาทางข้างด้านหลัง เราก็จะเห็นเป็นภาพปั้นสวยงามมากเลยค่ะสำหรับวัดศรีสะทองอันนี้ก็ได้เก็บภาพเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนๆ ก็ถ่ายฝากให้ไว้ให้ดู อันนี้ก็เป็นโบสถ์ข้างด้านหลังนะคะ อันนี้ก็บริเวณจอดรถ เดี๋ยวเราก็จะต่อไปที่อบต.
ศึกษาดูงานในครั้งนี้ ต้องบอกว่าวัยเก๋างิ้วรายนะคะ เก๋าสมชื่อนะคะ แสดงความเก๋าตั้งแต่เราลงจากรถก็มีกลองยาวนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าจะตีกันไหวไหมนะนะคะ แต่ว่าตีรับเราตั้งแต่ตรงนั้นจนมาถึงตรงนี้นะคะ ต่อมามาเก๋ากันต่อนะคะ ด้วยการแสดงของสาวน้อย ลุงชอกับน้องแมงปอ
ต่อไปนี้ก็จะเป็นการแสดง ของอบต.งิ้วลาย ซึ่งแสดงต้อนรับ คนจากบ้านปันยิ้มของเรา ก็คืออบต.ลาดหญ้า ก็มีการร่วม รำ เพื่อเชื่อมความสามัคคีกัน เขาก็ได้ เชิญพวกอบต.ลาดหญ้าออกไปเต้นไปรำ เพลงสาวนครชัยศรี ซึ่งก็ได้มีความสามัคคีกัน ในการ เต้นรำ เพื่อความสนุกเพลิดเพลิน อันนี้เพื่อนก็ได้ออกไปรำกัน โดยรองก้อยก็เป็นผู้นำออกไปรำกัน ก็คิดว่าเป็นการเชื่อมความสามัคคีกันระหว่างอบต.ลาดหญ้า กับอบต.งิ้วลาย เดี๋ยวสักพักเราก็ ก็จะไป ต่อ อันนี้ก็เข้าประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ วิถีการ ดำเนินงาน แล้วก็ผลงานของ ชาวอบต.งิ้วลาย สำหรับเพื่อนๆสนใจก็ จับต้องได้ ออกจากงิ้วลายเราก็มาแวะที่วัดดอนยายหอม ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่สาม ตำบลดอนยายหอม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เราก็เข้ามากราบสักการะพระพุทธรูป เสร็จแล้วก็เข้ามาประชุมที่เทศบาล ดอนยายหอม ก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน เสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปหมู่รวมกัน แล้วเราก็จะไปแวะที่นครปฐมก็คือพระปฐมเจดีย์ เพื่อไปกราบ พระร่วงโรจนฤทธิ์แล้วเราก็กลับกาญจนบุรี คลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้แค่นี้นะคะ ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ได้ เอาไว้ติดตามใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ